สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยนะครับ ทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะก็ก่อนจะไปดูในชุดสรุปนะครับโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับแล้วก็มาดูในสูตรนี้กันก่อนนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเอ๊ะนะครับไม่มีคำว่าบังเอิญหรอกนะครับบนโลกใบนี้ <laughs> นั่นแหละนะครับเนาะมาดูกันนะครับเนาะว่าคลิปนี้นี่ผมจะเอาอะไรมาให้ดูนะครับ นั่นแหละผมว่าเอ๊ะนะครับมันก็แปลกๆเหมือนกันนะครับเนาะอ่ะก็จะเป็นยังไงนะครับยังไงมาดูกันนะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งเนาะใครมีแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆก็คอมเมนต์นะครับข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับเนาะอ่าเผื่อจะได้มีประโยชน์นะครับกับสมาชิกนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับเนาะก็ได้ดูหลายๆสูตรไปแล้วเนาะนะครับก็สูตรเนี้ย สูตรนี้ก็คือที่คลิปเนี้ยนะครับก็คือผมจะมาจับนะครับตัวเลขในชุดนี้ ซึ่ง ตัวเลขชุดนี้นะครับมันมันใช้อยู่ สองสูตรนะครับเนาะ จะใช้อยู่สองสูตร สูตรนี้นะครับสูตรนี้สูตรหนึ่งแล้วก็จะเป็นในสูตรหลักร้อยสูตรหนึ่งนะครับ สูตรละร้อยงวดที่แล้วนี่ให้สี่ห้าเนาะนะครับ ก็ไม่มานะครับ ก็มันออกไปในที่ในหก หกเก้าเนาะเนี่ยแค่เฉียดๆนะครับงวดเดียวก็หกนะครับห้าหกมาเจ็ดอ่างวดก่อนก็มาอยู่นะครับเนาะนี่แหละแล้วงวดล่าสุดนี่หลักร้อยตัวนี้นะครับ ก็ได้สี่ห้า หกนะครับนี่แหละ สี่ห้าได้ทีแรกได้ได้สี่ห้าเนาะอ่าผมก็เลยเพิ่มไปหกนะเผื่อมันจะเพิ่มแต้มนะครับเหมือนในสองงวดที่ผ่านๆมาเนี่ยถ้าเพิ่มแต้มไปสามตัวมาหนึ่งตัวในหลักร้อยก็น่าจะมีโอกาสนะครับเนาะ อ่ะนะครับนั่นแหละงวดล่าสุดได้ที่สี่ห้า นะครับ นั่นแหละนะครับแล้วก็ซึ่ง ทำไมผมให้ดูในสูตรนี้นะครับนั่นแหละเพราะว่านำสูตรนี้นะครับ สองตัวตรงนี้แหละข้างหน้านี่ แล้วก็ในสูตรนี้นี่ ซึ่งในงวดนั้นนะครับที่ผมทำให้ดูนะครับในงวดนั้นรู้สึกว่าจะไปเข้านะครับสามตัวเลยนะครับเนาะนี่แหละ นี่ในชุดนี้นี่ นี่ ก็ตั้งแต่นะครับตั้งแต่ในงวดที่ออกห้าเก้าสี่หนึ่งสี่นะครับห้าเก้าสี่หนึ่งสี่ก็จะเป็นในงวดของวันที่ หนึ่งนะครับหนึ่งสิงหานะครับหนึ่งสิงหา นี่แหละ ก็ได้นะครับได้ได้ห้ากับหกเนาะเออมาดูวิธีการ จับก็คือจะเอานี่แหละจะเอาในงวดนี้แหละนะครับเพราะว่ามันจับในงวดนี้นะครับมันมาแทบทุกๆงวดเลยนะครับหลังจากเนี้ยอ่ามาดูกันนะครับห้าหก ก็ ห้า แล้วก็หกนะครับซึ่งจะเอาตัวไหนนะครับมาจับกับห้ากับหกก็คือนำหลัก หน่วยของในสูตรอะไรดีนี่แหละนะครับสูตรอะไรดีก็หลุดสามงวดติดแล้วนะนะครับนี่แหละในงวดล่าสุดได้ตัวนี้ น่าจะมาได้แล้วแหละนะหลุดสามงวดติดแล้วเพราะว่าเต็มที่ให้ไปสูตรนี้ก็หลุดสามงวดติดนะมาดูในงวดนี้นะครับจะมาที่เลขไหน ศูนย์เก้าศูนย์สี่นะเลขดังติดไว้ก็ดีนะครับเนาะศูนย์เก้าศูนย์สี่นี่ นะใครชอบก็ติดไว้นะครับ ก็ในงวดหนึ่งสิงหานี่เอาสูตรนี้ เอามายังไงนะครับเอามาแค่ในหลัก นะครับเจ็ด แปด เก้าเนาะ นี่แหละ ก็ตัวตัดศูนย์ออกไปเอาแค่ในหลักหน่วยก็คือได้มาเจ็ด แปด เก้าเนี่ยเจ็ด แปด เก้า นะก็ จับมาใส่นะครับตรงนี้นะก็จะได้ในที่เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด ห้า แปด หก แปด ห้า เก้า เขียนหก เก้าอีกอ่าหก เก้านี่แหละ ส่วนนะครับในที่จะมาจับให้มันได้สามตัวยังไงก็คือลดแต้มนะครับจากตรงนี้แหละนะเพราะว่าหลักร้อยได้ห้ากับหก ในงวดนี้นี่ หนึ่งสิงหานี่ ก็ลดแต้มเป็นก็จะเป็นสามกับสี่ ลดแต้มแล้วก็เป็นสาม สี่ก็ได้สามนี่ในชุดสามชุดนี้ นี่แหละ ส่วนในชุดที่ชุดชุดที่หลักร้อยเป็นสี่ก็เป็นในที่ในสี่ ตรงนี้สี่ สี่ห้าเจ็ดเนาะสี่หกเจ็ด สี่ห้าแปด สี่หก แปด สี่ห้าเก้า สี่หกเก้าบางท่านบอกเอ้านะครับจะดูจะเอาเลขในงวดนี้ทำไมไปจับอีกงวดหนึ่งอ่ะดูดีๆนะครับซึ่งนั่นแหละจับตั้งแต่ในงวดนั้นอ่ะนี่ ผลที่ออกเลยนะครับผลที่ออกในงวดนั้นรู้สึกว่าจะออกนะครับ อ่าห้า ห้าเก้าสี่ หนึ่งสี่เนี่ยเนี่ยหลายๆท่านก็นำไปจับถูกสามตัวกันไปในงวดนั้นนะครับ แล้วพอในงวดถัดมานะครับงวดของวันที่สิบหกสิงหา อันนี้วันที่หนึ่งสิงหาเนาะออก หนึ่งสิงหาพอวันที่สิบหกสิงหานี่ก็เลขนะครับเลข งวดถัดมาเนาะเลขออกก็จะเป็นห้าแปดสาม นะครับแล้วก็สี่สอง ห้าแปดสามสี่สอง อ่ะ ห้าแปดสาม สี่สองมันอยู่ตรงไหน นี่เลยครับ แปดสามเนี่ย นี่แปดสามเนี่ยเนี่ยมันก็ยังอยู่ในตรงเนี้ยนะครับ อ่ะแปดสามเนี่ย เนี่ยตรงนี้ก็แปดสามเนี่ย นั่นแหละ วันนี้เป็นห้าเก้าห้าสี่เนาะนี่ห้าสี่เก้าสี่ นี่ก็จับ จับตัดไปตรงข้ามนี้นะสองตัวนะเออเนี่ย อันนี้เป็นวันที่สิบหก ส่วนงวดถัดมานะครับเอาชุดเดิมนี่แหละนะครับเราชุดเดิมงวดวันที่หนึ่งนะครับกันยาเลขที่ออกก็จะเป็นในที่ในสามสามสอง แล้วก็แปดสาม สาม สามสองแปดสาม มาไหมครับนั่นแหละมันก็ยังอยู่นะครับในที่ในแปดสามเนี่ย เนี่ยแปดสามก็ยังอยู่ในตรงเนี้ยนะครับ อ่า อืมนั่นแหละนะครับเนี่ยมันก็ยังอยู่ในตรงเนี้ยเหมือนเดิม ในว่าของวันที่ หนึ่ง กันยาต่อมาวันที่สิบหกกันยานะครับเลขที่ออกก็จะเป็นในที่ในเจ็ด เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดห้า นะก็ยังยังอยู่ในนี้เหมือนเดิมนะครับนี่เจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่ นี่เห็นไหมครับ เออนั่นแหละนะครับก็ยังอยู่ในนี้เหมือนเดิมนะครับสำหรับใน วันที่สิบหกกันยา กี่งวดแล้วเนี่ยหนึ่งสอง สาม สี่งวดแล้วนะครับต่อมาวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งตุลาคมเลขที่ออกเนาะก็จะเป็นในที่ในหก หกเก้าล่างห้าศูนย์ นะ ก็ยังอยู่ในนี้อีกเหมือนเดิมนะครับนี่แหละหกเก้านี่ เนี่ย ปั๊บเนี่ย เออนะ ว้าวเนี่ย นั่นแหละนะครับเนาะ ก็รู้สึกว่า มาบน บนบนนะครับ ล่าง ล่างนะครับ แล้วก็วนกลับมาบนอีก ก็แสดงว่าในงวดเนี้ยเนี่ยเนี่ยในชุดเนี้ย น่าจะมาบนหรือเปล่านะครับ ตัวไหนมันยังไม่ออกนะครับแต่ตัวออกแล้วมันอาจจะออกมาอีกก็ได้นี่แปดสามกับแปดสามเนี่ยหรืองวดถัดมาจะเป็นเก้าหกนี่เนาะ เออนะก็ลองลองนำไปจับนะครับสี่เก้าอีกไหมสี่เก้าจะมาอีกไหมนะครับ แต่มันก็อยู่ตรงนี้เนาะ หนึ่งสองสาม สี่ห้า มันลงมาแล้วมันก็น่าจะต้องขึ้นไปเนาะขึ้นไปแถวนี้ นะครับตัดไป อ่าตัดไปเลขใกล้ตัวแล้วกัน เดี๋ยวจะเอาห้าแปดไหมนะครับ ห้าแปดไหมเลขใกล้ตัว สามแปดไม่น่าจะออกมาอีกเพราะว่ามันมาสองรอบแล้วเนาะ นะครับเออเลขใกล้ตัวนี่ห้าแปดสามสามห้าแปดนี่เนาะ เลขรถพอดีเลยนะครับ เออนี่ก็เป็นชุดสามตัวนี่เนาะหลังจากเก้าห้าสี่เก้าแล้วก็มาห้าแปดสาม เออมันก็ยังเป็นสามตัวเหมือนกันเนี่ย เนาะงวดนี้นี่ แสดงว่าสามตัวสองงวดติดอ่ะก็ลืมดูนะครับเนาะ นั่นแหละ ก็ สามห้าไหมงวดนี้หาเลขใกล้ตัวนะ สามหกไหม อ่าอยู่อยู่ในนี้เนาะสามห้าสามหก สามเจ็ด สามเจ็ดก็ยังไม่ออกแต่ผมว่ามันเลขมันน่าจะออกในเลขที่มันออกไปแล้วเนาะนะครับ ในปีเนี้ย ที่มันออกไปสองรอบแล้วเนี่ย อ่ะห้าเก้า นี่แหละ อ่ะลอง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 ติดไว้แค่นี้แหละนะครับหรือลองลองนำไปตัดดูนะครับอาจจะเป็นสี่หกหรือสี่เจ็ดใครชอบสี่ห้าหรือเป็นสี่ห้าเนี่ย ก็ได้นะครับเนาะนี่แหละมันมันผมว่ามันมันอยู่ในนี้แหละนะครับ มันวนอยู่ในนี้แหละนะก็ หนึ่งตรงนี้ สองแล้วก็สาม สี่ สี่มันมาแถวนี้สี่ หนึ่งสอง สามสี่ แล้วก็มาตรงนี้ ข้ามมาฝั่งมาตรงนี้อ่ะนั่นแหละนี่ อยู่ตรงนี้แหละไม่แน่ลอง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 ติดในชุดนี้นะครับอาจจะถูกสามตัวเหมือนในงวดที่ออกห้าเก้าสี่แล้วก็ ห้าแปดสามก็ได้นะครับนี่เพราะว่ามันมันอยู่ในนี้แหละ อ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับหลักร้อยนี่ติดไว้ห้าหรือเปล่า นะครับเนาะ เนี่ยห้าเด่นเด่นบนเนี่ยนะผมชอบอยู่นะครับเนาะอ่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับไม่มากก็น้อยเนาะเอาไปดูเป็นแนวทางเด้อนะครับเนาะผิดถูกยังไงนี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนี่แหละเอาตัวเลขๆที่ใกล้ตัวผมนะครับเลขที่ชอบด้วยนะครับนี่แหละก็มีในชุดนี้ นะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะหรือใครไม่ชอบก็ลองลองนำตรงนี้แหละไปตัดดูเอานะครับ เออนะ ตัวเลขตั้งแต่ในงวดวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งสิงหานี่ เนาะใช้มาเอาสักคุ้มเลยนะครับเนาะ <laughs> ถ้าตัดตรงนี้นี่ก็คือเข้ามานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้างวดแล้วเนาะห้างวดติดแล้วนะครับเนาะถ้าจับในตรงเนี้ย ก็ลองนำไปจับกันดูนะครับเนาะในตรงนี้แหละนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านไม่มากก็น้อยนะครับหากในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ